สวัสดีค่ะ ฟอนจากวง BNK สี่สิบแปด ค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ฟอนเนี่ยก็ขอเป็นตัวแทนพวกเรา BNK สี่สิบแปด นะคะ อวยพรให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ใครที่กำลังจะทำอะไรในปีหน้าเนี่ยก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะสามารถเข้าไปฟังเพลงสวัสดีปีใหม่ของพวกเราได้นะคะ ความพิเศษเนี่ยก็คือเป็นการ rearrange ต้อนรับปีเสือนะคะ โดยมีการร้องสไตล์ฉบับ Member สี่สิบแปด Group Thailand นั่นเองค่ะ จะสาดความสดใสให้แก่ทุกๆคนนะคะ ต้อนรับปีเสือนั่นเองค่ะ ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ เถลิงฤทัยไว้มั่น เย้ Happy New Year นะคะ <laughs>